สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ เล่าลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากคุณก้าว ในสมัยที่เขายังเรียนมหาวิทยาลัย พักอยู่ในหอข้างๆมหาวิทยาลัยนะครับ เรื่องราวหลอนของคุณก้าวจะเป็นอย่างไร รับฟังเลยครับ เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าสมัยผมเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ ผมเป็นเด็กต่างจังหวัด ที่เข้ามาเรียนหนังสือในกรุงเทพ แต่บอกก่อนนะครับ ว่าตัวผมเองนั้น ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ แต่ผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับ ว่าผมนับถือศาสนาอะไร โดยที่ศาสนาของผมนั้น ก็ไม่ได้สอนให้เชื่อเรื่องผีสักเท่าไหร่ แต่ผมกลับเป็นคนที่ชอบพบเจอกับประสบการณ์แปลกๆและนี่ก็คือเรื่องราวของผมเรื่องหนึ่ง ที่วันนี้ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ ที่ผมเจอในหอพักแห่งหนึ่ง ในสมัยที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยครับ ตอนนั้นผมเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ ผมก็เลยต้องไปหาหอพักอยู่ ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าหอพัก ที่ยิ่งใกล้มหาวิทยาลัยเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแพงขึ้นเท่านั้น ผมก็เลยตัดสินใจหาหอพัก ที่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับมหาวิทยาลัยจนเกินไป จนผมได้เจอกับหอพักแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวหลังตลาด พอเข้าไปติดต่อ เขาก็บอกว่า มีห้องว่างอยู่ที่ชั้นหกพอดี หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยติดต่อมาหลายหอ ก็เต็มหมดเลยนะครับ ก็มีแต่หอนี้นี่แหละ ที่ยังมีห้องว่างเหลืออยู่ คนเฝ้าหอพักก็บอกว่า หอพักที่นี่ มีลิฟต์ ส่วนห้องของผมนั้น ก็จะอยู่ใกล้ๆกับทางหนีไฟ ซึ่งห้องนี้ ค่าเช่าก็ไม่แพง ถูกใจผมมากๆแถมยังมีเฟอร์นิเจอร์ให้ ทาสีห้องใหม่ แล้วก็เก็บค่ามัดจำแค่เดือนเดียวเท่านั้น ผมดีใจมาก เลยตัดสินใจพักที่หอพักแห่งนี้ครับ หลังจากที่ผมย้ายเข้ามาอยู่เสร็จสรรพ ช่วงเดือนแรก ผมก็จะวุ่นวายกับกิจกรรมของคณะ ทั้งสังสรรค์กับเพื่อนๆ บางครั้งก็กลับถึงหอพักดึก ถึงห้องนอนก็หลับสนิทด้วยความเหน็ดเหนื่อย โดยไม่มีอะไรผิดสังเกตครับ แต่เหตุการณ์ที่ผมเจอในช่วงเดือนที่สอง หลังจากที่กิจกรรมของมหาวิทยาลัยเริ่มซาลง การสังสรรค์กับเพื่อน ก็น้อยลงเพราะว่าต้องเรียนหนักมากขึ้น วันนั้นเป็นวันแรก ที่ผมกลับถึงหอไว ก็ประมาณบ่ายสามโมงเห็นจะได้ ด้วยความที่รู้สึกเหนื่อยมากๆผมจึงเผลอหลับไป แต่พอหลับไปได้สักพัก ก็เหมือนมีคนมาเป่าหู ฟู่ ฟู่ ทำอยู่หลายครั้ง จนผมรำคาญ แล้วก็ทำเสียงหึ่มใส่ เฮ้ย ประมาณว่าอะไรแบบนี้นะครับ แต่หลังจากนั้นผมนึกขึ้นได้ว่า เอ นี่เราอยู่ในห้องคนเดียวนี่หว่า ผมก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็ลองเอาหูไปแนบพัดลม เป็นสิ่งที่ผมพยายามหลอกตัวเอง ว่าน่าจะเป็นเสียงของพัดลม ผมจะได้ไม่ต้องคิดมาก พอตกเย็น ผมก็ออกไปกินข้าวกับเพื่อน จนกระทั่งสองทุ่มสามทุ่ม แล้วก็จึงกลับมาที่ห้อง ระหว่างเดินกลับห้อง ผมก็ต้องเดินอ้อมไปหลังตลาด ซึ่งบริเวณนั้นก็จะมีพวกสุนัขจรจัดนอนอยู่สองตัว ผมก็ค่อยๆเดินอ้อมพวกมัน แต่จู่ๆสุนัขมันก็ลุกขึ้นมาเห่าจนผมตกใจ แล้วผมก็รีบวิ่งกลับหอ แต่หลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนจากเสียงเห่าเป็นเสียงหอนแทน มันทำให้ผมรู้สึกวังเวงมากเลยครับ มันหอนไล่หลังผมมานานมาก แล้วพอผมเดินเข้าห้อง ผมก็นั่งดูทีวีจนถึงประมาณห้าทุ่ม หลังจากนั้น ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนทะเลาะกัน เสียงทะเลาะนั้นมันดังมาจากทางหนีไฟ ฟังดูคล้ายๆกับเสียงคนที่เป็นแฟนทะเลาะกันอย่างนั้นล่ะครับ ทะเลาะกันดังนานเกือบชั่วโมงเลยทีเดียว และก็จบการทะเลาะกันด้วยการกระแทกประตูอย่างแรง แล้วเสียงทั้งหมดนั้นก็เงียบไป หลังจากนั้น ผมก็ผล็อยหลับไป พอมาถึงตอนเช้า ผมสะดุ้งตื่นอีกครั้ง ด้วยเสียงเป่าหูอีกเช่นเคยครับ เสียงเป่าหู มันตามมาหาผมอีกแล้ว เป่าจนผมรำคาญ จนต้องรีบลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวออกจากห้อง วันนี้มีงานกลุ่มที่ต้องทำกับเพื่อนครับ แต่คนในกลุ่มผมไม่มีใครที่มีบ้านอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยเลย พวกเพื่อนก็เลยลงมติกันว่าจะมาทำงานกันที่หอผม พอผมและเพื่อนมาถึงหอ ก็มีคนหนึ่งในกลุ่มทำท่าทางตกใจขึ้นมา มันบอกว่ายังไงรู้ไหมครับ มันบอกว่ามันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนระเบียงของห้องชั้นบนสุด แต่พอมันหันกลับไปมองอีกที ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว แต่สิ่งที่มันพูด ไม่มีเพื่อนๆคนไหนเลยที่เชื่อ เพราะเพื่อนคนนี้มันเป็นคนขี้อำ และในคืนนั้น หลังจากทำงานกลุ่มเสร็จ ก็มีเพื่อนสองคนขอนอนค้างกับผม เพราะว่าเหนื่อย แล้วก็ขี้เกียจเดินทางกลับบ้าน รวมถึงไอ้คนที่บอกว่าเห็นผู้หญิงนั่งอยู่บนระเบียงชั้นบนสุดด้วยครับ ส่วนเพื่อนคนอื่นก็ขอกลับบ้านกันไป ผมอยู่กันสามคนกับเพื่อน ก็แน่นอนละครับ เด็กผู้ชายวัยรุ่น ก็ต้องดื่มของมึนเมากันสักหน่อย สั่งแสงมาแบนหนึ่ง พร้อมกับโซดาน้ำแข็ง ดื่มกันไปพอสมควร พอได้ที่ ก็แยกย้ายกันนอนคนละมุมครับ พอตื่นเช้ามา ปรากฏว่าไอ้เพื่อน คนที่มันเห็นผู้หญิงที่อยู่ชั้นบนสุด มันกลับหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ เหลือแต่ผมกับเพื่อนอีกคนในห้องเท่านั้น พอผมไปเจอมันอีกทีที่มหาลัย มันก็บอกกับผมว่า เฮ้ย ไอ้ก้าว กูว่าห้องมึงมีผีว่ะ ผมตกใจมาก ว่าทำไมเพื่อนพูดกับผมแบบนี้ มันก็เลยเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงตื่นเช้าทั้งที่เมา และทำไมอยู่ๆมันก็หายไปจากห้องผม มันบอกว่าก็ตอนแรกที่มาถึงหอของผม มันเห็นผู้หญิงผมสั้น ใส่เสื้อสีขาว นั่งอยู่บนระเบียงห้อง ทำท่าเหมือนจะกระโดดลงมา แต่พอมันหันหน้ากลับมา แล้วหันไปอีกที ผู้หญิงคนนั้นก็หายแวบไปแล้ว ตอนนั้นมันไม่ได้คิดอะไร แต่พอมาคิดดูดีๆอีกที เฮ้ย นั่นมันห้องของไอ้ก้าวนี่หว่า และตอนที่นอนกลางดึก ก็รู้สึกเหมือนมีลมแรงๆ พัดมาโดนหน้าจนตื่น ปรากฏว่า ระเบียงห้องนั้นเปิดอยู่ พอมองออกไป ก็เห็นผู้หญิงผมสั้นเสื้อขาว ที่เห็นเมื่อตอนเย็น นั่งอยู่นอกระเบียง ตอนแรก เพื่อนผมมันตกใจ แต่พอมันจ้องมองดีๆ ผู้หญิงคนนั้นก็บิดหัวพับมาข้างหลัง แล้วก็ทำหน้าโกรธ วินาทีนั้น เพื่อนผมคนนั้นมันรู้ทันทีเลยว่า นี่ไม่ใช่คนแน่ๆ เท่านั้นยังไม่พอ หลังจากนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็กระโดดตึกลงไปเลย เพื่อนผมมันขนลุก ครั้นจะปลุกทุกคนขึ้นมา ทุกคนก็เมา เรียกหลายครั้งก็ไม่ยอมตื่น ก็เลยล้มตัวลงนอนอีก แต่พอล้มตัวลงไปนอนบนเตียง มันก็เห็นผู้หญิงผมสั้นคนนั้น มาอยู่ข้างๆเตียงอีก มันก็เลยรีบลุก แล้วก็แต่งตัวออกจากห้องผมทันทีเลยครับ หลังจากที่ผมฟังจนจบ ผมรู้สึกกลัวมาก แต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะจะให้ไปทำบุญที่วัด ศาสนาของผม ก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำแบบศาสนาพุทธ และผมก็ทำไม่เป็นด้วย ผมก็เลยปล่อยเลยตามเลยไป แต่พอผมกลับไปอยู่หอตามปกติ ผมก็ไม่ได้เจออะไรรุนแรงเหมือนกับที่เพื่อนผมเจอ แต่ตอนดึกๆผมมักจะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันตลอดเวลา แล้วก็ปิดประตูดังปั้ง มันเป็นอย่างนี้ทุกคืน จนผมนอนแทบจะไม่ไหว ผมก็เลยไปบอกกับคนที่ดูแลหอ ให้จัดการ คู่สามีภรรยา หรือคู่แฟนที่อยู่ตรงข้ามห้องผมให้หน่อย เพราะว่ามีเสียงทะเลาะกันเป็นประจำทุกคืน แต่หลังจากนั้นเชื่อไหมครับ มีอยู่คืนหนึ่ง พอผมได้ยินเสียงทะเลาะกัน ผมเลยตัดสินใจจะเดินออกไปต่อว่า แต่พอผมเดินเปิดประตูออกไป เสียงก็ค่อยๆเงียบลง และเมื่อมองไปทางต้นเสียง ก็ไม่เห็นมีใคร ตรงทางหนีไฟ ก็เงียบสงัด ไม่มีใครอยู่เลย ผมก็เลยคิดว่า พวกเขาพอได้ยินเสียงผมเปิดประตู ก็คงหนีเข้าห้องไปแล้ว พอผมกลับเข้าห้องมา ก็มีเสียงปิดประตูจากห้องตรงข้ามไล่ออกมาอีก เสียงดังมาก ดังปัง ปัง ผมโกรธมาก ก็เลยวิ่งเปิดประตูออกไปเคาะห้องตรงข้ามทันทีด้วยความโกรธ ผมเคาะประตูเสียงดัง ปัง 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 คุณ ออกมาคุยกันหน่อยดิ นี่คุณจะทะเลาะอะไรกันทุกวันเนี่ย เห็นใจคนข้างห้องบ้างสิ ผมเคาะอยู่อย่างนั้น นานสองนาน แต่ก็ไม่มีใครตอบรับเลยครับ ในตอนนั้น ความโกรธของผม ผมคิดว่า ถ้าผมดื่มเหล้า ก็คงจะต่อยเขาได้เลยล่ะครับ หลังจากไม่ได้ยินเสียงตอบรับใดๆผมก็กลับเข้าห้องด้วยความโมโห แล้วก็กระชากประตูปิดอย่างแรง เหมือนกับที่เขาทำบ้าง เช้ามา ผมก็เลยลงไปหาผู้ดูแลหอ หลังจากที่ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง เขาทำหน้าเหวอ แล้วก็บอกผมให้ใจเย็นก่อน เขาบอกกับผมว่า ห้องนั้นน่ะ ไม่มีใครอยู่ตั้งนานแล้ว เขาย้ายออกไปตั้งหลายเดือนแล้ว ผมโวยวาย ไม่เชื่อผู้ดูแลหอ เพราะว่าจะไม่มีคนอยู่ได้ยังไง ก็ผมได้ยินมาหลายคืนแล้ว สุดท้าย แกก็ขึ้นมากับผม แล้วก็เปิดประตูห้องตรงข้ามให้ผมดู เชื่อไหมครับ ว่าห้องนั้นไม่มีคนอยู่จริงๆ เป็นห้องที่มืดสนิท ดูเหมือนไม่มีคนอยู่ ฝุ่นเต็มไปหมด สิ่งนั้นมันทำให้ผมยืนอึ้งอยู่พักใหญ่ หลังจากคืนนั้น ผมออกไปขอนอนที่หอพักเพื่อนคนอื่นก่อน เพราะว่าทนเสียงทะเลาะกันไม่ไหว ผ่านไปอาทิตย์กว่า ผมเริ่มที่จะเกรงใจเพื่อน และก็เริ่มจะทำใจได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมจึงกลับไปพักที่หออีกเหมือนเดิม ช่วงเย็นวันนั้น ผมทานข้าวเสร็จ ผมก็เดินขึ้นห้อง ในระหว่างที่เดิน ก็รู้สึกวังเวงมาก ดูว่าหอของเรามันเงียบผิดปกติ และในคืนนั้นก็ไม่มีเสียงคนทะเลาะกัน ทำให้ผมรู้สึกโล่งอก แต่เชื่อไหมครับ ว่าถึงแม้ผมไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน และทำให้ผมนอนหลับได้อย่างสบาย แต่ในฝันผมนะสิครับ ผมฝันว่าผมเดินออกจากห้องมา แล้วก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันอยู่ตรงบันไดหนีไฟ ในฝันของผม ผมเปิดประตูออกไปตามเสียง ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง กับผู้หญิงผมสั้น ใส่ชุดนักศึกษาสีขาว เขาสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรงมาก ผู้หญิงร้องไห้จนตาแดงก่ำ แหกปากโวยวาย ด่าว่าผู้ชายประมาณว่า ผู้ชายนอกใจไปมีผู้หญิงอื่น ผู้ชายก็เมินหน้าหนีไม่อยากจะคุยด้วย ส่วนผู้หญิงก็ไม่ยอม เธอโมโหอย่างมาก แล้วก็ตบหน้าผู้ชายอย่างแรง ส่วนผู้ชายก็เหมือนจะโกรธมาก ก็เลยตบผู้หญิงคืนจนล้มไป ในฝัน ผมพยายามที่จะตะโกนห้าม แต่ก็ไม่มีเสียงออกมา ผู้ชายคนนั้นก็เดินเข้าห้อง ซึ่งอยู่ตรงข้ามห้องผม แล้วก็ปิดประตูเสียงดัง ส่วนผู้หญิงก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงทางหนีไฟนั่นเอง สักพัก เธอก็ลุกขึ้นมา แล้วก็มาเคาะหน้าห้องผู้ชาย แถมยังร้องโวยวายไปด้วย เคาะประตูเสียงดังมาก แล้วก็ยังตะโกนจากหน้าห้องไปด้วยว่า กูจะฆ่าตัวตาย ถ้ามึงไม่เลิกกับมัน กูจะฆ่าตัวตาย แล้วก็ร้องไห้อย่างหนัก ฝั่งผู้ชายก็ตะโกนกลับมาว่า จะไปตายที่ไหนก็ไปเลย ไป น้องผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้ฟูมฟายมากขึ้น แล้วก็ตะโกนกลับไปอีกว่า เออ เดี๋ยวกูจะตายให้มึงดู มึงพูดแบบนี้ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้น เธอก็เดินเข้ามาในห้องผม แล้วก็เดินผ่านผมไป เธอเปิดประตูระเบียงออกไป แล้วก็ค่อยๆปีนออกไปนั่งที่ระเบียง แล้วก็ร้องไห้อย่างหนัก ผมกลับเข้ามาในห้อง เพื่อที่จะกลับมาห้ามเธอ แต่แล้วจู่ๆ เธอก็กระโดดลงไป ในฝัน ผมตกใจมากเลยครับ ผมรีบจะวิ่งไปคว้าเธอ และด้วยความตกใจ ผมก็สะดุ้งตื่น พร้อมกับแหกปากตะโกนเสียงดัง อย่า อย่ากระโดด ผมตื่นขึ้นมาจากความฝัน เหงื่อเต็มตัวผมเลยครับ ผมหันไปมองนาฬิกา ก็ประมาณตีสองกว่าๆ ผมแปลกใจที่วันนี้ทำไมผมฝันแปลกๆ เหมือนเป็นเรื่องจริงยังไงอย่างนั้น ผมหันไปที่ระเบียง ปรากฏว่าประตูระเบียงเปิดอยู่ ผมก็เลยลุกขึ้นไปปิด แต่แล้ว ผมก็ต้องชะงักอีกครั้ง เพราะตรงระเบียง ผมเห็นผู้หญิงผมสั้นเสื้อขาว นั่งอยู่ตรงระเบียง เป็นคนเดียวกับที่ผมเห็นในฝัน ตัวผมแข็งทื่อ หลังจากนั้น เธอค่อยๆหันคอมา แล้วทำหน้าโกรธใส่ผม ก่อนที่จะกระโดดออกไป แล้วผมก็ได้ยินเสียงร่างของเธอกระทบกับพื้น ดังลั่นจากข้างล่าง ได้ยินมาจนถึงข้างบนเลยครับ ในวินาทีนั้น ผมแทบจะช็อกตายอยู่ตรงนั้น จะสวดมนต์ก็ไม่เป็น ไม่รู้จะทำอย่างไร ผมเลยตัดสินใจลุกออกจากห้อง แล้วผมก็เจอกับผู้หญิงคนเดิมอีก กำลังเคาะประตูห้องตรงข้ามห้องผมอย่างดังอีกครั้ง ผมทำตัวไม่ถูกเลยครับ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ผมเลยคิดในใจว่า ผมจะต้องออกไปจากห้อง แล้ววิ่งออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ผมหลับตา แล้วก็วิ่งออกไปจากตรงนั้นทันที หัวใจผมเต้นรัวอย่างแรงมาก มือผมสั่นด้วยความกลัว ผมวิ่งลงบันไดอย่างรวดเร็ว เพื่อลงไปยังชั้นล่าง พอไปถึงชั้นที่หนึ่ง ผมนั่งหอบอยู่พักใหญ่ๆ พอคนดูแลหอพักมาเจอกับผม เขาก็ตกใจมาก เขาบอกว่าเขาไม่นึกว่าผมจะกลับมาพักที่นี่อีกแล้ว เพราะไม่เห็นหน้าผมมาเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ในขณะนั้น ผมยังไม่ค่อยมีสติสักเท่าไหร่ ผมก็เลยนั่งเงียบ ไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลย สักพักหนึ่ง พอผมตั้งสติได้ ผมก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับคนดูแลหอฟัง แล้วก็ถามแกว่า พี่ถามจริงๆเถอะ ที่นี่มีผีหรือเปล่าครับ คนดูแลหอ เขาก็ไม่อยากจะตอบความจริงกับผม เพราะเจ้าของหอคงสั่งไว้ว่าห้ามพูดความจริงกับคนที่มาพักที่นี่ ส่วนตัวคนดูแลหอเองนั้น ก็ได้ความว่าเขาเพิ่งมาทำงานที่นี่ไม่กี่เดือนเอง เขาบอกได้แค่ว่า ตอนนี้ ที่ชั้นที่ผมอยู่น่ะ ไม่มีใครอยู่แล้ว คนอื่นเขาย้ายกันไปหมดแล้ว ก็เพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นนี่แหละ ผมย้อนคิดกลับไป อ๋อ ถึงว่าสิ ที่หอนี้ก็เลยมีห้องว่างอยู่หอเดียว ทั้งๆที่หออื่นรอบๆมหาวิทยาลัย ห้องพักก็เต็มหมดทุกหอเลย ผมทำอะไรไม่ถูก เลยรออยู่ชั้นล่างกับผู้ดูแลหอ จนถึงเช้าเลยครับ หลังจากนั้น ผมก็ตัดสินใจเก็บข้าวเก็บของ ออกจากหอพักแห่งนั้นทันที หลังจากที่ผมไปสอบถามพี่ๆในมหาวิทยาลัย เขาก็เล่าให้ผมฟังว่าที่หอพักแห่งนั้น มีนักศึกษาคนหนึ่งเคยกระโดดตึกลงมาตาย เพราะน้อยใจแฟน ที่แอบไปมีผู้หญิงอื่น แล้วนั่นก็เป็นเรื่องราวที่ผมเจอจริงๆด้วยล่ะครับ คราวนี้ถึงผมจะไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ แต่เรื่องผีสำหรับผมแล้ว มันคือเรื่องจริงเลยครับ แล้วหลังจากนั้น การจะหาหอพักของผม ผมก็ต้องสอบถามประวัติของหออย่างละเอียดทุกครั้งเลยครับ ก็ต้องขอบคุณเรื่องราวจากคุณก้าวเป็นอย่างมากนะครับ ก็หวังว่าปัจจุบันนี้สภาพจิตใจของคุณก้าวก็คงดีขึ้นเยอะแล้วล่ะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ฟังมีเรื่องราวแบบนี้ ท่านผู้ฟังก็สามารถส่งมาให้ผมเล่าได้นะครับ ทางช่องหนุ่มคงกระพัน Official ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพัน Official และทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ